ครับ สวัสดีครับ ไปพ้อท่อนที่ 2 ของเพลงสักการะพระธาตุพนมมาแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยครบสองท่อนเลยครับ เดี๋ยวสิมาฮ้องสู่ฟังครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อน เพลงนี้ฮ้องยากยากครับ เดี๋ยวสิพยายามนะครับ ไหว้นบขึ้นวางเกิ่งกลางเกล้ากระหม่อม ฝูงข้าค้อมใส่จอมปฐมบรมศรี ขาบลงที่เจติยาบนสัมพุทธาพระเจติยัง คุณังพระกลางกังเกิง มะเลิงอยู่คู่วางสมยังอุรังคธาตุโย พระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลื่นกวมการ ญาณสัมโพธิยา พระสมทีสกา พระสัพพยุตตยา ทวยฝูงข้าจังค้อมใส่เพียงพร้อมมาฮ้อมใส่มโนมัยน้อมขาบ ยอไหว้ ขอได้เพิ่งเท่าเถิงพระนิรพาน ขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทชักขาชัยยาไสส่อง ให้มุมสงสารบ่เคยท่อง แนวมองอย่าได้ผ่าน สงสารอย่าได้เวียน อย่าเปลี่ยนปีนปันคู่แนวสิ่งอันสั่น ยิ่งประเสริฐคู่สิ่งจังมิ่งหมาย ทอบถวายย่อยืน ล่ำลืนย่อเถิง ธรรมอันเลิงอยู่วาง ทางพระนิรพาน แห่งสัพพยุตตญาณ อันฝูงข้ามาดหมายมโนมัยจังน้อมขาบ ลงไหว้ว่าสาธุเทอญ ครับ จบแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ ผิดพลาดประการใดกะขออภัยด้วยครับ <laughs> ร้องยากอีหลีครับ เพลงนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ